ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง Kaizaki นะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันอีกแล้วครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีเทคนิคพิเศษจะมาสอนอะไรหรือว่าจะมาทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษครับแต่ว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมต้องทำครับผมคิดว่าทุกคนที่จะเล่นเกมแนวนี้ต้องทำนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมนั่นก็คือการสุ่มกาชานั่นเองครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกาชาตู้เนเมซิสนะครับผมเราจะมาดูกันดีกว่าว่าถ้าผมสุ่มครบการันตีเนี่ยมันจะหลุด rate หรือเปล่าหรือมันจะไม่หลุดหรือผมจะได้มาครับ ตอนนี้เนี่ยตู้เนเมซิสผมก็สุ่มไปแล้วถึง40ครั้งครับก็เหลืออีก40ครั้งที่จะครบการันตีเนาะแล้วผมก็มีเพชรดำอยู่ที่ 5,670 เพื่อที่จะเอามาซื้อลูกแก้วแดงเพื่อที่จะสุ่มหาเนเมซิสอีก40 roll นะครับผมก็ผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าถ้า40 roll เนี่ย ไม่ออกเนเมซิสหรือตอนการันตีไม่ออกเนเมซิสนะครับผมก็จะไม่สุ่มต่อไม่เอาการันตี120เนาะแต่ถ้าเนเมซิสเนี่ยมันออกก็เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมก็จะไปปั้นให้เป็น1ดาวนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมเนี่ยต้องอยากได้เนเมซิสครับก็ผมคิดว่ามีอยู่2ปัจจัยหลักๆครับปัจจัยแรกเลยเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ผมทำให้ผมอยากสุ่มเนเมซิสนะนั่นก็คือเนเมซิสเป็นตัวละครเชอรี่หรือว่านางเอกของเกม Tower of Fantasy นั่นเองครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งสายหลักๆที่ทำให้ผมที่จะสุ่มตัวละครนี้นะครับ สายที่2ครับเพราะว่าใน meta คอเดียเนี่ยผมจะเล่นชิโร่คู่กับคอเดียครับและแน่นอนว่ามันจะต้องเหลือ1อุปกรณ์ที่ผมยังไม่ได้ใส่เนาะซึ่งอุปกรณ์นี้เนี่ยผมก็เล็งไว้ว่าผมจะใช้เป็นเนเมซิสครับเพราะว่าเนเมซิสเนี่ยมันทั้งโจมตีได้ค่อนข้างแรงแล้วก็สามารถเป็นสาย sup ให้ด้วยครับผมคิดว่าถ้าเราต้องการจะเล่นไต่หออะไรสักอย่างเนี่ยควรมีตัวเพิ่มเลือดไว้อย่างน้อยก็ยังดีนะครับ1ตัวเนาะ ตอนนี้ก็เราพูดมาได้สักพักหนึ่งละเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่าแต่ก่อนจะสุ่มนะครับเดี๋ยวผมขอไปแลกเพชรดำ 5,600 ที่ผมมีให้เป็นเม็ดแดงนะครับเม็ดกาชาแดงทั้งหมด40เม็ดกันก่อนเลยนะครับผมไป โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับในหน้าสุ่มแล้วตอนนี้ผมก็มีเพชรแดงทั้งหมด40เพชรครับโดยที่คริสตัลดำผมเหลือศูนย์เลยจากที่ดองมาทั้งหมดนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปว่าหาคริสตัลดำยังไงให้เยอะๆนะที่จริงเกมแนวนี้เนี่ยมันก็จะหาต่อสัปดาห์ได้ไม่เกิน 1,000 หรอกครับแต่ว่ามันก็สำหรับผมตอนนี้ผมหาได้ต่อสัปดาห์เนี่ยประมาณ 500-600 เนาะก็ยังถือว่าอยู่ในระดับโอเคที่จะหามาสุ่มตัวละครตู้พิเศษได้เนาะก็เรามาเริ่มสุ่ม10 roll แรกกันเลยดีกว่า10 roll แรกเนี่ยอย่างน้อยผมก็อยากได้เป็นสีทองนะแบบไม่เอาออกมาเป็นสีม่วงอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าผมต้องกล่าวไปเบื้องต้นก่อนเลยว่า40 roll ที่ผมสุ่มมาเนี่ย roll ที่30เนี่ยมันได้ SSR เว้ยตอนแรกผมก็ดีใจมากเลยว่าอาจจะได้เนเมซิสคือในใจเนี่ย 90% เนี่ยใจมันไปทางเนเมซิสแล้วว่าโอ้โหผมต้องได้เนเมซิสแน่นอน roll นี้สุดท้ายครับตัวละครที่มันโผล่มานะเป็นซีโร่แทนครับตอนนั้นเนี่ยผมแทบหุบยิ้ม <laughs> ตอนนั้นเนี่ยผมแทบหุบยิ้มไม่ทันเลยคือแบบเปลี่ยนสีหน้าไวมากอะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องได้เนเมซิสครับถึงดวงผมมันจะเกลือมาหลายเกมแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าไม่เกลือครับผม ไปเลยครับ10 roll แรกทุกคน ตอนนี้ครับเอฟเฟกต์อลังการตรงแสงนี้เราดูไม่ได้หรอกเราคงวิเคราะห์ไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรแต่เราต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้ครับผมปึ๊บปึ๊บสีม่วงครับผมจังหวะนี้สีม่วง มันไม่เปลี่ยนไปเป็นแดงครับผมโอ้โห10 โลแรกก็ไม่ได้เรียบร้อยครับผมสำหรับสีแดงหรือสีส้มในการหา SSR เนาะ ก็กดข้ามไปเลยเนาะเราก็ได้เป็น เงาสายฟ้าของ Echo มาเนาะซึ่งผมก็ ผมยังเก็บไม่ครบเหรอเนี่ยอู้ไม่เป็นไรครับ ต่อกันโลที่20โลที่2ครับผม ไป อู้ ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ ก็ยิงแสงเลเซอร์ออกมาครับจากนั้น ปึ๊บ สีม่วงสีทอง ไม่ออกสีทองครับทุกคนโอ้โห20 โลติดไม่มีสีทองเลยครับผมได้เอ็กโคตัวซ้ำนะผมแต่รอบนี้เราก็จะได้เป็น ไอ้นี้นะครับเศษอันนี้ทองเปลวเพลิงเนาะมันไม่ใช่ทองดำนะถ้าทองดำเป็นของตู้ปกติเนาะก็ โลที่70เป็นโลรองสุดท้ายโลนี้ผมอย่างน้อยอยากได้สีทองสักหนึ่งสีทองเนี่ยแต่ก็ไม่รู้มันจะออกมาหรือเปล่าครับ ไปกันดีกว่า ขอสีทองนะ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  คือผมก็อยากได้เนเมซิสมากครับทุกคนถ้าเนเมซิสออกมาเนี่ยดีใจมากเลยตอนนี้สีทองออกไหมสีทองออกไหม ดูเหมือนว่าเราจะได้ไปลุ้นตัวเนเมซิสในรอบการันตีครับผมโอ้โห กดข้ามไปเลยครับได้เป็นฮิวดามาครับผมปืนทำลายล้างเนาะก็ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการสุ่มครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นการตัดสินโชคชะตาของผมนะครับถ้าไม่ได้เนเมซิสเนี่ยผมก็คิดว่าจะไม่เปิดต่อให้ครบ120นะเพราะว่าผมจะเก็บไว้เปิดคอเดียมากกว่าเนาะ ก็ต้องมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้เนเมซิสหรือเปล่าต้องรวบรวมบุญที่ทำมาทั้งหมดในชาตินี้นะครับผมให้ได้เนเมซิสในครั้งนี้ซึ่งผมอยากได้มากๆขอร้องเถอะ GM ครับถ้ายังดูผมอยู่ ช่วยให้เนเมซิสผมหน่อยนะครับผมมันเป็นเส้นทางแห่งความตายที่ผมต้องเดินไปกดไปเลย อันนี้คือไม่ต้องลุ้นแน่นอนครับเพราะว่ายังไงก็ได้สีทองแต่เราต้องมาลุ้นดูว่า จะเป็นตัวอะไรครับผมอันนี้คือได้สีทองแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเนาะ ปึ๊บสีเฮ้ย เมื่อกี้มันไม่มีสีแดงเลยทุกคนปกติเวลามันขึ้นสีทองอ่ะมันจะเป็นสีแดงมันจะออกแดงๆอ่ะเฮ้ย แบบนี้มันหมายความว่ายังไงทุกคนมันหมายความว่ายังไงแบบเราได้ตัวตู้ธรรมดาเหรอ คือปกติเวลาเป็นสีทองมันจะเป็นสีแดงเว้ยทุกคนอุ้ย ฮิวดามาทำผมตกใจครับโอ้โหยัง ผมยังงงกับแสงสีที่มันปรากฏมาเมื่อกี้นะผมรู้สึกมันแปลกๆพิกลนะเพราะปกติผมจะเป็นสีแดงแดงกับแดงเลยอะ เห็นแบบสีแดงเลยอะไม่ใช่สีออกเหลืองๆส้มๆอะแต่รอบนี้มันออกเป็นสีเหลืองๆส้มๆไง โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าใจเต้นตึกตักมากผมจะไม่ตัดเลยนะครับตรงนี้เนาะจะเห็นว่าผมได้อะไรมั่งแล้ว อุ้ย ไปหลิงครับผม SR จังหวะนี้ โอ้โหดูเหมือนจะออกมาตัวสุดท้ายเลยหรือเปล่า เฮ้ยจะได้ไหมตอนนี้ ผมกำมือทั้งสองข้างประกบกันไว้แน่นมากครับผมอธิษฐานไว้ในใจว่าอยากได้แล้วจังหวะนี้ ทุกคนเห็นสิ่งที่ผมเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหม ผมก็เห็นเหมือนทุกคนครับผม สิ่งที่ผมได้ไม่ใช่เนเมซิสครับ แต่มันเป็นคิงนั่นเอง มันเป็นคิงครับทุกคน มันคือไอหัวแดงนี่ครับ มันคือไอหัวแดงนี่ ไม่ได้ครับทุกคน โอ้โห หลุด rate ครับ 80 อันไม่ได้เนเมซิส โอ้โห ผมนี้รู้สึกว่าเสียใจหนักมาก 80 โลไม่ได้เนเมซิสครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ก็ตามที่ได้เห็นไปครับผม ผมเกลือครับ มันหลุด rate 80 ไม่ได้เนเมซิส ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมมากเลยครับ แล้วเจอกัน